สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมนะครับผม วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ มีรถ ตู้หกล้อนะครับ จะพูดยังไงดีแล้วครับผมก็สรุปว่า มันเป็นหกล้อแล้วก็เป็นรถตู้ จะว่ามินิบัสก็ไม่ใช่นะครับ จะว่ารถตู้ก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่ามันมันใหญ่กว่ารถตู้และก็มันเล็กกว่ามินิบัสนะครับผม เหมาะมากนะครับคลาสสิกมากเลยเหมาะเอาสำหรับไปทำรถบ้านนะครับผม มันก็เป็นประตูเปิดเหมือนกับรถตู้นะครับเปิดท้ายได้ สวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม ก็ก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี จาก จากไหนเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี จากร้านหนุ่มไวยทองนะครับ ที่อยู่ก็ห้าสิบสองถนนจันทอุดมตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับผม นี่นะครับผม รหัสไปรษณีย์สองหนึ่งศูนย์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 เบอร์ติดต่อศูนย์ แปด เก้าโอ้ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า เก้านะครับ ฝากทุเรียนมาให้กินนะครับผมอร่อยมากนะครับผมก็ขอขอบคุณ พี่จากจังหวัดระยองด้วยนะครับร้านหนุ่มไวยทองนะครับผม ก็น่าจะขายทุเรียนด้วยนะครับผมไปอุดหนุนพี่แกได้นะครับที่จังหวัดระยองนะครับนี่ เบอร์โทรขึ้นตามนี้เลยครับผม พี่แกฝากทุเรียนมาให้กินนะครับ ก็เป็น เอฟ ซี ของช่องศรีบุญเรือง แล้วก็ เอฟ ซี ของช่องมาวินเชียงกงด้วยนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณจริงๆครับอร่อยมากครับผมเพิ่งผ่ากินเมื่อเช้านะครับผม ทั้งกรอบนอกนุ่มในทั้งนุ่มนะครับสุดยอดมากเลยอร่อยมากนะครับผม ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมค้าขายก็ให้ร่ำๆรวยๆนะครับผม คิดสิ่งใดก็ให้ สมดังความมุ่งมุ่งหมายปรารถนานะครับ ถ้าขายทุเรียนก็ให้ได้ขายมันหมันเออ ไม่รู้ว่าขายเกี่ยวกับอะไรนะครับร้านหนุ่มไวทองนะ แต่ว่าพี่แกฝากทุเรียนมาให้โอ้ก็สรุปว่าขอบคุณนะครับ อ่ะมาดูรถ เข้าใหม่เลยนะครับมีสองคันนะครับ มี รถเก๋งด้วยคันหนึ่งเข้าใหม่นะครับ <laughs> นี่ รถเก๋งก็เพิ่งซื้อเข้ามานะครับ อ่ะไปดูรถ ตู้หกล้อกันต่อนะครับผม เป็นช่วงล่างของ Isuzu หกน็อตขันล้อนะครับน็อตเพลาข้างสิบตัวนะครับเป็น Isuzu เอฟ บี อาร์ นะครับ ใช้เป็นยาง เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับยางพอใช้ได้นะครับยางล้อหลังด้านซ้ายนะครับ รถคันนี้เป็นยี่ห้อโตโยต้านะครับเป็นยี่ห้อโตโยต้า คัสซีแหนบบนนะครับผม เป็นโตโยต้าหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ <coughs> มันมีจุดสังเกตนะครับถ้าเป็นรถ Isuzu หนึ่งร้อยสิบห้าจริงๆมันจะเป็นสามใบปัดนะครับถ้าเป็นโตโยต้าเครื่องก็จะเป็นเครื่อง สิบสี่ บี นะครับผม อ่าตัวนี้ เอาทำไมมีสองโอ้มีสามครับตัวนี้โดนถอดออกนะครับผมก็หนึ่งสองสามนะครับ ทะเบียน ขาดสามสิบเอ็ดมีนาคมหกห้านะครับ มกราคมกุมภามีนากายมาแล้วก็สรุปว่าขาดปีหนึ่งนะครับผม ผมพาไปดู สภาพ ล้อหลังด้านขวานะครับ เป็นยังไง อันนี้เป็นเป็นไฟเบอร์นะครับ เป็นไฟเบอร์ ติดให้มันดูสวยงามเหมือนกับติดล้อแม็กมานะครับ ก็ใช้เป็นยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกเหมือนกันครับ ก็สภาพยางพอใช้ได้นะครับ คัสซีสวยมากนะครับ ลิ้นลิ้นเลียไม่คล่องนะครับ ตัวนี้เปิดท้ายได้นะครับเนี่ยตรงนี้เปิดได้ นี่ตรงนี้เปิดได้นะครับ นี่เห็นไหม เปิดไงปุ๊บเนี่ย ปุ๊บเนี่ย เปิดท้าย อืมมีบันไดขึ้น หลังคาด้วยนะครับ มันจะขึ้นได้หรือเปล่า น่าจะได้นะครับ เป็น ป้ายทะเบียนสามสี่นะครับสามสี่ก็หมวดเดียวกันกับพวกสามศูนย์ สามสอง สามหนึ่ง สามสี่เนี่ยนะครับผมเป็น รถรับจ้างไม่ประจำทางนะครับ โอ้เหมาะนะครับเอาไปทำรถบ้านครับสุดยอดเลย นี่ ประตูเปิดสไลด์ข้างเหมือนกับรถตู้ทั่วไปนะครับ นี่ครับ นี่ โอ้ภายใน ปูด้วยผ้าสีชมพูครับหวานแหววด้วยหวานเย็นด้วยครับหวานเย็นมากเลย สีผมชอบเลยครับในสีชมพู เอาเบาะออกหมดครับเอาเบาะออกหมดแล้วก็ทำเป็นปิกนิกทำเป็นที่นอนแล้วก็ ถ้าเราเราจะอาบน้ำฝักบัวก็ เปิดท้ายขึ้นเลยครับมันจะมี ผมเห็นในคลิปนะหลายคลิปนะผมจะอธิบายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ <laughs> ยังไงล่ะ ผมเห็นในคลิปที่เขาไปทำแคมป์ แถวภูเขาบ้างแถวข้าง อะไรวังน้ำเขียวบ้าง นี่นะครับผมเห็นประจำ ภูทับเบิกบ้าง เขาจะไปทำเป็นรถบ้านแล้วก็ ทำเหมือนกับทำช่อง YouTube นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู ผมยังไม่ได้พาดูสภาพล้อหน้าเลยนะครับเดี๋ยวก่อนจะดูเครื่องดูอะไรเดี๋ยวผมพาดูล้อหน้าก็แล้วกัน ก็ขอขอขอโทษพี่แกจาก จังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับสี่ประตูสี ขาวคันนี้มาดูรถดำนะครับ มาดูชนกันกับลูกค้าที่สุพรรณบุรีพอดีลูกค้าจังหวัดสุพรรณบุรีก็วางเงินมัดจำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เอ้าไม่เป็นไรครับผม นี่นะครับปิดการขายรถดำคันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาต่อรถตู้ของเรานะครับผม อ่ามาดูสภาพล้อหน้าก่อนเลย ล้อหน้าสภาพยางสวยครับยางสวย ด้านขวานะครับใช้เป็นยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับ ระบบพวงมาลัยธรรมดานะครับ นี่ครับหมายเลขครับ C B U โอ้ นี่ครับหมายเลขครับ C เห็นไหม โตโยต้ามันจะเป็นเลขอย่างนี้แหละครับ อ่า เดี๋ยวไป ดู ล้อหน้าด้านซ้าย ล้อหน้าด้านซ้ายสวยนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปดูเครื่องครับผม รถคันนี้ ช่องสีบุญเรืองไปซื้อที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับเราใส่หกล้อเรามานะครับผมจ้างเข็นยกขึ้นแต่ว่าเครื่องเกียร์ดีนะครับเห็น ช่องสีบุญเรืองบอกว่าเครื่องเกียร์ผ่านเลยครับดีมากนะครับตัวนี้เป็นเครื่องโตโยต้าสี่สูบ สิบสี่ บี หนึ่งร้อยสิบห้าแรงม้านะครับผม ห้าเกียร์เดินหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปสตาร์ทดูว่าแบตมีไฟป่ะ ถ้าแบตมีไฟผมจะลองเขาขับเบิ่งยังกัดงอนต่อเนาะ โตโยต้า คัสซีโตโยต้านะครับเครื่องโตโยต้าแต่ว่าช่วงล่างเป็นของ Isuzu F มั้งครับเนี่ย ช่วงล่างเป็นของ Isuzu เอฟ บี อาร์ หน้าหลังเลยนะครับ ช่วงล่างใหญ่แล้ว มีปอกแป๊กไหมนี่ โอ้แบตไม่ สงสัยแบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับแต่ว่าเครื่องดีครับเครื่องดี เสียงอะไรดังนะทีนี้ ก็สรุปว่าแบตไม่มีไฟนะครับบริขับจ้อย นะครับ ภายในหวานแหววมากเลย มีถังดับเพลิงด้วยนะครับ ก็สรุปนะครับลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถไปทำ ร้านอาหารร้านกาแฟ หรือว่ารถบ้านนะครับผมว่าคันนี้เหมาะสำหรับกับรถบ้านนะครับโทรมาสอบถามผมได้นะครับผมผมผมเน้นโทรนะครับผมเน้นโทร เรื่องราคาคุยกันได้นะครับผมไม่ยาก สนใจติดต่อก็ แอดไลน์มาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะ ลิงก์ไว้ให้นะครับผมแล้วก็จะลงเบอร์โทรไว้ให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ